สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม New Rider นะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ว่าผมได้ทำการอัปเกรด ระบบโชคอัพ ทั้งหน้าหลังจากของเดิมๆที่ติดรถมา เป็นของYSS นะครับก็คือ เปลี่ยนทั้งเซตหน้าแล้วก็เซตหลัง คือไปเปลี่ยนที่โดยตรงที่ YSS Thailand เลยนะครับก็คือให้ YSS Thailand ทำการ set up ให้ทุกอย่าง ก็ถือว่าสะดวกและง่ายเลยครับก็มาดูตัวแรกเลยที่ผมเปลี่ยนไปคือชุดหน้าเนาะชุดหน้าก็จะเปลี่ยนในพวกเรื่อง ในตัวไส้ในพวกสปริงแล้วก็ น้ำมันโช้คอะไรประมาณนี้ก็ตัวนี้ก็จะมีการปรับมีตัวจุดปรับค่า preload ค่า preload ก็คือระยะยุบของสปริงอะครับผมก็หมายถึงโหลดเริ่มต้น ก่อนที่สปริงจะทำงานนะครับซึ่งการปรับเนี่ยก็หมายถึงปรับกรณีที่ว่าน้ำหนักบรรทุกเราเนี่ยเปลี่ยนไปเช่นซ้อน2มี บรรทุกของเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เพื่อว่าจะได้หาระยะยุบของสปริงเนี่ย ระยะยุบของสปริงเริ่มต้นที่เหมาะสมนะครับที่จะให้สปริงได้ทำงานได้เต็มที่อย่างประสิทธิภาพตอนแรกก็คิดว่าคือการปรับความแข็งอ่อนของสปริงอันนี้ไม่ใช่นะครับผม ก็ มันเป็นความเชื่อที่ผิดตั้งแต่แรก ก็หลังจากการใช้งานก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะก็คือหนึบแน่น ไม่ยวบเหมือนตั้งแต่แรกๆก่อนของเดิมที่ติดมา กับรถนะครับผม รับรองได้เลยครับว่ารู้สึกดีมากๆเลย หลังจากที่ได้ใช้งานไปเนาะ <coughs> ก็คือส่วนไอ้ตัวการ rebound ของโช้คส่วนชุดหน้าเนี่ยก็ rebound มาจากน้ำมันที่เราเปลี่ยนไปเนาะคือการยืด กลับของตัวสปริงของอะไรต่างๆส่วนเรื่องการตั้งค่า preload เนี่ยคือเราใช้การวัดระยะ sag ก็คือ การวัดตอนที่รถไม่มีโหลดกับมีโหลดเนาะแล้วก็เอามาคำนวณ มาลบกันแล้วก็จะได้ระยะที่ยุบของสปริงที่ถูกต้อง ก็ในส่วนนี้ก็ ลองหาข้อมูลกันเนาะว่าตั้งอะไรกันยังไง ต่อไปก็พูดถึงเรื่องโช้คหลังกันบ้าง โช้คหลังอัพหลังเนี่ยก็ <coughs> ที่ปรับได้คือปรับได้ preload ค่า rebound แล้วก็ ปรับความสูงของโช้ค ส่วนเรื่อง preload ผมจะไม่พูดเนาะก็พูดกันมาแล้วว่าคืออะไรยังไง ส่วนไปก็ ที่จะพูดกันก็เป็นการปรับ rebound ถ้าค่า rebound เยอะ ก็จะทำให้รถเนี่ยมันรู้สึก ส่ายโยนตัว แต่ถ้าเกิดเราลดค่า rebound เนี่ยก็ทำให้รถแข็งและกระด้างอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการ ยืดกลับของสปริง ยุบกลับของโช้คอัพไม่ใช่สปริงครับผม อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนอีกอันก็คือเป็นการตั้งไอ้ระยะนี้ก็คือสามารถตั้งได้ หมุนได้ไม่เกินบวกไม่เกิน10คือไม่น่าจะเกิน5มิลที่ทางโรงงานเขาrecommend มาให้ก็คือไม่น่าจะเกินจากนั้น ก็ การปรับก็ไม่ยากครับ ก็เนี่ยเอาหกเหลี่ยมขันแล้วก็เอาเหล็กแทงหมุนไปว่าจะ ขึ้นลงหรืออะไรยังไงเนาะ ง่ายๆครับก็ ลองดูครับลอง เปลี่ยนใช้งานกัน รู้สึกว่าหลังจากการใช้งานเนี่ย รู้สึกว่ามันหนึบขึ้นมาก แต่ถามว่า นิ่มนวลไหมผมยังไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ แต่มันหนึบจริงครับ ไม่รถไม่โยนตัวเข้าโค้งมันมีความมั่นใจเนาะแล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวรุ่นที่เป็น sub tank ก็ผมชอบ ความเปลือยๆอย่างนี้มากกว่า ในส่วนของตัว sub tank เนี่ยเราที่จะสามารถปรับในเรื่องcompression ได้ก็คือการต้านทานการหดตัวของสปริงอะไรประมาณนี้เนาะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันในส่วนนี้ผมไม่ได้มีความรู้มากมาย แล้วก็มีบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปเล่นเป็น Öhlins หรืออะไรประมาณนั้น Öhlins ก็ดีครับผมราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ ต้องบอกกันว่าของ Öhlins เนี่ยเป็นแบรนด์ของต่างประเทศ ซึ่ง โอเคแหละตัวแทนในบ้านเรามันมีมากมาย มีหลายที่แต่ถ้าเกิดโช้คมันมีปัญหาหรือรั่วหรืออะไรเงี้ยบางที ถ้ามันพ้นระยะกันไปเนี่ยการว่าจะเคลมหรือว่าอะไรมันลำบากเนาะบางทีอาจจะต้องส่งกลับไปซ่อมอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้เกิดการเสียเวลาแต่ YS เนี่ย YS Thailand คือเป็นแบรนด์ของคนไทยเป็นคนไทยผลิต ซึ่งถ้ามีปัญหาเราสามารถวิ่งเข้าไปที่โรงงานโดยตรงคือไปวิเคราะห์หาสาเหตุหรือแม้กระทั่งทำการเคลมอะไรต่างๆได้ง่ายๆ แล้วก็ เนื่องจากว่า YS เขามีศูนย์ service shop อะไรประมาณนี้ ก็ผมคิดว่ามันเป็นการดีที่สะดวกรวดเร็วเนาะก็โอเค ก็คงไม่พูดอะไรกันมากครับ จบกันแค่นี้แล้วเจอกันนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ